ถ้าคุณอยากได้วิธีที่แบบว่าอยู่ไม่ว่านานแค่ไหนเขาก็ยังจำเราได้อยู่ มันมีวิธี แต่ไม่ใช่ความดี เอาเป็นตัวคุณก็ได้วันนี้ สมมุติผมบอกให้คุณมองย้อนกลับไปสมัยมหนึ่งเลยแล้วกัน คุณไม่สามารถจำได้หรอกครับว่าเพื่อนคนไหนทำดีกับคุณเอาปากกามาให้ยืมเอาอะไรยังไงเพราะมันเต็มไปหมดมันเยอะแล้วมันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่อยู่ในสารบบความคิด แต่คุณจะจำเพื่อนที่สร้างอารมณ์ให้คุณได้สามอารมณ์นี้หนึ่งสนุก ถ้าผมถามว่าเพื่อนคนไหนสนุกคุณตอบได้สองตื่นเต้น คุณจะจำเหตุการณ์ตื่นเต้นที่คุณไปเล่นกับเพื่อนอะไรคุณสมัยมหนึ่งได้สามสวีทนะถ้าเกิดมีแฟนคนแรกไปนั่งทำอะไรกันคุณยังจำได้ ดังนั้นเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณทำให้เขาเกิด สาม อารมณ์นี้ได้ สมองเขาจะจำภาพคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่ดีกับเขานั่งรอเขาอะไรเขาไม่มีทางจำได้ ผมถามคุณอะจำได้ไหมมหนึ่งใครดีกับคุณบ้างนั่งรอคุณอะไรแบบนั้นอะไม่มีหรอกจำไม่ค่อยได้ เราจำได้แต่อารมณ์เหล่านี้ แล้วทำยังไงล่ะ ถ้าทำไม่เป็นลองมาเรียนคอร์สผมชื่อโรแมนติก มันบอกไว้เป็นร้อยร้อยวิธีเลยวิธีสร้างความสนุกวิธีสร้างความตื่นเต้นวิธีสร้างความสวีทที่จะทำให้เขาจดจำลงเป็นสมองเขาแบบนานเท่านาน สนใจไหมทักเข้ามาได้ครับ